อืม
เฮ้ยพี่
ว่าไง
ทำไรอะ
อ๋อกำลังถ่ายรูปเนี่ยกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี พอดีพี่เพิ่งซื้อมาใหม่กำลังจะเอาไปลงขายออนไลน์เลยอืม
ฮะ เหรอ
จะได้ไหมจะได้ไหม
แล้วนี่พี่ขออนุญาตกสทชยัง
อ้าวต้องขออนุญาตด้วยเหรอ
เออไม่รู้เนี่ย
ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ไออุปกรณ์พวกนี้ถ้าสมมติอะเอาไปใช้งานเนี่ยแล้วมันเกิดรบกวนคลื่นความถี่อะดูบอลกระตุกนะ
อ้าวไม่รู้เรื่องเลยแล้ววิธีการขอต้องขออะไรยังไงบ้างอ่ะ
ต้องไปกสทช
ขสมก
ฮะไปดู Sdoc ด้วยไป
อ๋ออ๋อดีเลยกำลังหิวเลยไปไปกินฮอทดอก อ้าวถึงแล้ว
กสทช
กสทช
เออ
กล้องพี่เนี่ยเหรอต้องมาขอที่นี่นะ
ใช่ไอ้พวกกล้อง Wi-Fi เนี่ยมันต้องมาขอกสทช
อ้าวลืมเลยไม่ได้เอาถังดับเพลิงติดมากล้อง Wi-Fi นี่มันต้องใช้ถังดับเพลิงไหม
อ่า
อ่ะเข้าเรื่องดีกว่ากสทชนี่ยังขอไม่พี่รีบแล้วเนี่ยจะได้ไปลงขาย
อ่ะ มันต้องขอ Sdoc สำหรับรับรองมาตรฐานที่จะเอามาขายหรือจำหน่ายเนี่ยมันสามารถรับรองมาตรฐานในตัวเองได้
อืม
ทำเองได้ด้วยเนี่ยแล้วก็เข้าไปที่เว็บ standard dot n b t c dot go dot th เนี่ยครับพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะเข้าไปในหัวข้อ การยื่นแบบรับรองด้วยตัวเอง Sdoc เนี่ยครับพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดบอกว่าจะต้องกรอกข้อมูลอะไรบ้างก็อ่านและทำขั้นตอนนี้เลยง่ายๆครับไม่ยากอ่านแล้วมีข้อสงสัยเนี่ยก็สามารถอีเมลไปสอบถามเขาได้ที่ sdoc dot n b t c dot go dot th ได้เลย
อ้าวแย่แล้วเนี่ยแล้วพี่กล้องพี่ซื้อมาเนี่ยมันไม่มีทำยังไงล่ะเนี่ย
ไม่ไอ้กล้องพวกนี้ถ้าสมมติว่ามันปล่อยการรบกวนขึ้นมาเนี่ยถูกติดคุกได้นะอาจารย์
อุ๊ยมีโทษจำคุกเลยเนี่ยเพิ่งรู้เลย
ใช่ปรับหนึ่งแสนบาทด้วย
โอ้ตายแล้วนี่แสดงว่ามีทั้งตำทั้งจับเลยทีเนี้ย
เฮ้ยทั้งจำทั้งปรับ
อืม